ครับก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในส่วนของทางช่องอาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ อ่าในส่วนสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของเด่นล่างนะครับมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี นะครับ จริงๆสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเด่นล่างครับสถิติเดินดีนะฮะท่านสามารถลองคิดย้อนหลังไปดูได้เลยนะครับก็เดินยาวไปได้เลยครับแต่ว่าวันนี้ผมจะนำ มานำเสนอเป็นตัวอย่างให้กับ เอฟ ซี ประมาณสักแปดงวดนะครับ เอฟ ซี ลองไปคิดย้อนหลังดูได้นะครับสถิติตัวนี้เดินดีนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็คือเขาจะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ผมก็เลยติดมาให้ว่าเป็นหลักหน่วยล่างบวกเด่นล่างนะครับ หน่วยล่างบวกเด่นล่างนะครับเพราะ สูตรนี้นะครับปกติแล้วเขาจะเดินมาทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับแต่ส่วนมากเขาจะเข้าในตำแหน่งของหลักหน่วยซะมากกว่านะฮะ เราก็สามารถนำมาวิเคราะห์เพื่อ ดูทิศทางของตัวเลขได้นะครับว่าน่าจะไปในทิศทางแบบไหนนะฮะเพราะสูตรนี้ส่วนใหญ่เขาจะเดินมาที่หลักหน่วยล่างนะครับเราก็ลอง พิจารณาดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะไปดูในส่วนของวิธีการคิดแล้วก็วิธี การคำนวณของสูตรนะครับก็ขออ่านคำเตือนนิดนึงนะฮะ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามารับชมกันเลยนะฮะในส่วนของ หลักหน่วยล่างหลักเด่นล่างนะครับของสูตรนี้นะฮะสูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้งานได้นะครับสถิติเขาเดินดีนะครับผมได้เทสมาหลายงวดแล้วนะครับก็ ถือว่าสถิติเขาเดินดีนะครับท่านสามารถลองนำไปใช้งานได้นะครับถ้าชอบนะฮะ ผมว่าตัวนี้สูตรนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ดีนะครับเลยนำจับมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ เราลองมาคิด พร้อมกันไปสักหนึ่งงวดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะลองปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อว่าจะให้ เอฟ ซี เห็นในส่วนของ สูตรแล้วก็วิธีการคิด ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ วิธีการคิดของสูตรนี้นะครับผมก็จะใช้ในตำแหน่งของหลักแสนนะครับบวกด้วยหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยล่างฮะแล้วก็บวกด้วยหลัก หน่วยครั้งที่สี่นะครับแล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับทุกๆงวดนะครับจะต้องบวกด้วยเลขหกคงที่นะเมื่อเราได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วเราจะมาจับไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็ลบถอยหลังหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็เดินหน้าอีกสามแต้มนะครับเลขเด่นสูตรนี้ก็จะได้จะเป็นลักษณะสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับในส่วนของเลขเด่นล่างนะครับ เราลองมาคิดวิธีคิดกันเลยนะฮะทำไปพร้อมๆกันสักหนึ่งงวดนะครับ เรามาดูตัวอย่างสักหนึ่งงวดนะครับอ่า อย่างงวดนี้นะครับหลักแสนนะครับก็คือเลขหกนะ อ่าเลขหกนะฮะบวกด้วยหลักหมื่นครับหมื่นก็คือเลขหกนะครับ บวกด้วยหลักพันนะครับพันก็คือเลขเก้านะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างงวดนี้ก็คือเลขหนึ่งนะ แล้วก็บวกด้วยหลัก หน่วยครั้งที่สี่นะครับหน่วยครั้งที่สี่ก็คือตัวนี้นะฮะ ครั้งที่สี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครั้งที่สี่ก็คือหลักหน่วยครั้งที่สี่วันนี้ก็คือเลขสี่นะครับก็คือตัวนี้นะเราก็วางด้วยเลขสี่นะครับ แล้วก็บวกด้วยเลขหกคงที่ทุกครั้งนะฮะ เราลองมาลองบวกกันดูนะครับ หกบวกหกนะครับเท่ากับสิบ สิบสองนะครับได้สอง สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดนะครับหนึ่งบวกหนึ่งนะสิบเอ็ดก็คือเลขหนึ่งนะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสี่ เท่ากับหกนะครับหกบวกหกเท่ากับสิบสองครับยกสองมาตัวเดียวเฉพาะตัวเดียวนะครับเราก็จะได้ในส่วนของเลข เด่นตัวตัวที่หนึ่งนะก็คือเลขสองครับมานำมาวางไว้ตรงกลางนะ แล้วก็เดินถอยหลังหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้มก็คือได้เลขหนึ่งนะครับเดินไปสาม บวกอีกสามแต้มนะครับก็คือสองก็เป็นสามสี่ห้านะครับก็คือเลขห้านะครับเลขเด่นงวดนี้นะครับก็จะก็จะได้สามตัวก็คือหนึ่ง สองแล้วก็ห้านะครับเอาเรามาดูผล ของแต่ละงวดนะครับลองมาเก็บดูสถิติกันดูนะครับขอในส่วนของสูตรนี้นะครับผมยกตัวอย่างให้กับ เอฟ ซี แปดงวดนะครับ เอฟ ซี ลองไปคิดถอยหลังดูได้นะครับสูตรนี้นะฮะ อ่าหนึ่ง สอง ห้านะครับผลรางวัลออกไปที่สอง หนึ่งนะครับงวดนี้ก็ติดมาทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเลยนะครับ อ่างวดนี้นะครับได้หนึ่ง เลขเด่นนะครับหนึ่ง สอง ห้าเหมือนกันนะครับ ผลรางวัลนะครับออกมาที่ห้า หนึ่งนะครับก็ติดมาทั้งสองตัวนะครับ อ่า งวดถัดไปนะครับเลขเด่นนะครับสาม สี่ ห้า สาม สี่ เจ็ดนะครับ สาม สี่ เจ็ด ก็ติดมาในตำแหน่งของหลักหน่วย นะครับงวดถัดไปนะครับเลขเด่นศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับศูนย์ หนึ่ง สี่อ่าก็เลขหนึ่งนะครับติดมาในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับงวดถัดไปนะครับเลขเด่นคือได้เก้าศูนย์สามครับ เก้าศูนย์สาม ก็ถูกไปที่เลขศูนย์นะครับก็คือเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับ งวดถัดไปนะครับได้เลขเด่นห้าหกเก้านะครับห้าหกเก้าผลรางวัลออกไปที่ห้าสี่นะครับห้าสี่งวดนี้นะครับติดมาที่ในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ อ่าแล้วงวดล่าสุดนะครับงวดที่ออกสามสองนะครับสามสองเลขเด่นงวดนี้ให้สองสามหกนะครับสองสามหกก็ติดมานะครับก็คือในตำแหน่งของหลัก สิบล่างนะครับอ่าเราลองดูสถิติย้อนหลังไปดูนะฮะ สถิติย้อนหลังนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยฮะแต่ว่าหลักหน่วยเขาจะยิงยาวมาเลยนะ ปื๊ดมาเลยนะ แล้วก็จะเว้นวรรคนะครับเข้ามาหลักสิบสองงวดนะครับหรือว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นหลักสิบหรือเปล่านะอันนี้ก็ลอง เอฟ ซี ก็ลองวิเคราะห์พร้อมกันนะฮะก็ลองคิดลองวิเคราะห์ไปด้วยพร้อมกันนะครับแต่โดยสถิติเขาจะมาหลักหน่วยนะครับแต่ว่าเวลาเรานำไปตัดกันในส่วนของสูตรอื่นนะฮะเราก็ ก็ควรควรจะกลับกันไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าตัวเลขเขาสวิงครับดูจากทิศทางเลขเขายังมีการสวิงอยู่นะฮะอาจจะเดินหลักหน่วยยาวนะแต่ว่าเขาก็ยังมีเข้าในส่วนของหลักสิบ ปะปลายเข้ามานะฮะแต่ว่าในส่วนของสูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดนะฮะก็คือ จะหลุดหลักหน่วยก็เข้าหลักสิบนะครับหรือไม่ก็จะมาทั้งสองตัวอยู่ในลักษณะนี้เลยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรที่นำไปใช้งานได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะลองนำไปคิดดูนะฮะเอาเราลองมาดูในส่วนของงวดปัจจุบันเลยนะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวลองมาคิดพร้อมกันดูนะ งวดปัจจุบันนะครับก็คือ หลักแสนนะครับเดี๋ยวนะฮะ ใช้หลักแสนนะครับแสนก็คือเลขเจ็ดนะฮะก็ใช้เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกด้วยหลักหมื่นนะครับหมื่นก็คือเลขห้านะครับ เลขห้าแล้วก็หลักพันนะครับในตำแหน่งของหลักพันหนึ่งครั้งนะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับ และบวกด้วยนะครับหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลขสองนะฮะหน่วยล่างก็คือตัวนี้เลขสอง แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับหลักหน่วยครั้งที่สี่ แถวนี้นะครับเจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสามสามสองนะครับหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับก็คือเลขเก้านะครับก็คือตัวนี้นะฮะ ก็นำเลขเก้ามาบวกอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็บวกด้วย หกคงที่นะครับทุกงวดต้องบวกบวกด้วยหกคงที่นะฮะเราลองมาลองบวกกันดูนะฮะเจ็ดบวกห้านะครับเท่ากับสิบสองนะครับ สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้านะครับ เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดนะฮะ หนึ่งหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบครับศูนย์ศูนย์บวกหกเท่ากับหกนะฮะ งวดนี้นะครับงวดนี้ก็จะได้ในส่วนของเลขเด่นนะครับก็คือเลขหกนะครับ เราก็จะนำในส่วนของเลขหกมาวางไว้ก่อนเลยนะ ลบหนึ่งแต้มนะครับลบหนึ่งแต้มก็คือห้านะแล้วก็บวกไปอีกสามแต้มนะครับหกก็เป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้านะฮะก็คือเลขเก้านะครับ ในส่วนของเลขเด่นงวดนี้นะครับมีโอกาสมาได้ทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับแต่โดยสถิติส่วนใหญ่เขาจะเข้าในส่วนของหลักหน่วยเยอะกว่านะครับยิงยาวมาปลื้ดเลยนะฮะแล้วก็มาสะดุดอยู่สองงวดเข้าไปในตำแหน่งของหลักสิบนะครับงวดนี้เขาจะอาจจะกลับไปหลักหน่วยหรือเปล่านะฮะ เอฟ ซี ก็ลองนำไปคิดวิเคราะห์ดูนะฮะ งวดนี้นะครับเลขเด่นนะครับก็ได้ห้าหกเก้านะครับ ขอขอเตือนย้ำเตือนนิด นิดนึงนะครับ ตัวเลขนี้นะครับเป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เอฟ ซี ดูก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เรามาดูนะฮะในส่วนของตัวนี้นะฮะเลขเด่นก็คือห้า หกและเก้านะครับลองนำไปเปรียบเทียบในส่วนของสูตรอื่นดูนะครับสูตรที่แล้วนะครับผมได้ลงให้ก็คือยี่สิบห้าชุดตรงๆนะฮะ เอฟ ซี ลองไปลองลองลองนำสูตรนี้ไปตัดดูนะฮะตัวเลขจะเหลือเหลือน้อยลงนะฮะเดี๋ยว ผมจะมีในส่วนของชุดสรุปนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็จะมี อีกสูตรนะครับเป็นสูตรในส่วนตัดแต้มนะครับสูตรแต้มสูตร สูตรแต้มแล้วก็สูตรหลักสิบหลักหน่วยเพิ่มมาอีกให้กับ เอฟ ซี ได้ลองนำไปพิจารณานะครับได้ดูกันหลายๆสูตรนะครับเราจะได้มีตัวเลือก ในการตัดและในการตัดสินใจนะครับในการซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลของวันวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้นำในส่วนของสองตัว สามตัวเด่นหนึ่งตัวนะครับในส่วนของเด่นล่างแล้วก็ เน้นไปที่หน่วยล่างนะครับมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี นะครับในส่วนของวันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในส่วนของทางช่องของอาจารย์ลุงพารวยนะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันนะครับมีเงินใช้อย่างล้นเหลือเลยนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้นะฮะแล้วเราพบกันใหม่ ในคลิปถัดไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ